มายโสต้องเพลงนี่ละเนาะแม่นบ่ ยโสธรบั้งไฟก่อ เมืองแตงโมหวานอร่อย ละครขวัญงามวังเรียบร้อย พาคิดโกที่โด่งดัง และคิดถึงพี่ร้อยครั้งสาวคำละกำจิต แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ น้องคิดถึงบ่มีเว้น ตกตอนเย็นเฮาไปไหว้ ถ้าพระนอนบนกาพี และส่วนน้องบอกลำชี ว่าพระธาตุกองข้าวน้อย ยังจำได้ แม่นบ่ลืม ใจพาเสื่อม โอ้ย คิดถึงคนยโสธร ที่นอนที่เป็นมาบวงห่วงเขา บุญบั้งไฟมาจีบเรา บ่เป็นอันกินอันนอน สวนพญาแถนเอ่ย กลางวันแสงแดดร้อนร้อน เรื่องเกิดที่ยโสธร ตั้งแต่ที่ตายถึงคุณลานอนเด้อ ใจเอ่ยพี่ชายลุงเด้อ บ่ลืมพี่ชายใหม่ ใจเอ่ยพี่ชายลุงเด้อ บ่ลืมพี่ชายใหม่ สัญญางานบุญบั้งไฟ มาฮักน้องเพียงคนเดียว บ่ได้เดียวสามีไกล จากมาไกลคิดถึงบ่แล้ว งานให้เราก็แม่นใส่หมอน คิดถึงคนยโสธร ตาลงนอนยังเจออายุรู้ไหม ในชีวิตไม่ห่วงใคร นอกจากบิดามารดาแล้วยังมีพี่ น้องห่วงพี่คิดถึงคนยโสธร อยากซ่อนก็ยัง ลุยสแกงไปเฟิร์นอีกลาจับซ่อนและสแกงลุยสแกงไปเฟิร์นอีกลาเขายังละประมันคิดมาคิดถึงเมืองยันทุนทอนลมมามาเห็นแก้มของพี่ยามบังไฟเฮาเล่นทีดีทีดีโอทีดีทีดีอยู่นอนอยู่บางคามเห็นคนงามงานบุญบังไฟอะไรอาวรณ์อยู่หลายมือ อยู่หลายมือ
พี่น้องอยู่ทั้งรอบนอกเฝ้าเข้าสู่ภายในตอนนี้อุ๋งอิ๋งออกแล้ว
จ้า
ไม่ยังกะ
ออกตะกอนหมูพุ่นจ้า
เอาอีหลามาตะกอนงูปะนะ
แม่นบ่
เอาเบยมันเดี๋ยวก่อนมาซาดิสนะ
แม่นบ่มาสา
เอาวันนี้หนึ่งวันหนึ่งเพลงเพลงอะไรเอาก่อนที่ทางคณะกรรมการจะเปิดงาน
ตอนนี้เช็คเสียงเช็ค sound ครับยังไงจะได้เวลาทำการแสดงเราฝากพี่น้องนะครับ วันที่ 2นะครับ
อัน
ปล่อยเพลงพ่อโจครับ
อาจารย์สุทินวันนี้จะเล่นเพลงอะไรลูกสาววันนี้
ฮักน้องได้สองเมานะครับ
น้ำตาจระเข้ก็ได้ค่ะ
เออ ชื่ออะไรวะวันนี้อาจารย์สุทินแพ้ไหม น้ำจ๋าจระเข้ จระเข้เดี๋ยวผมจานใหม่ดิ
คนละเพลงกันค่ะ
เอาอาจารย์สุทินวันนี้แพ้ลูกสาวไหมวันนี้เอา
ครับ
พอหวังร่วมหัวกันร่วมหัวกันเอา
ครับผม
น้ำตาจระเข้ครับ
จระเข้ มันหลั่งน้ำตาเวลากินเหยื่อ เป็นธรรมชาติเหลือเชื่อร้องไห้ไปแล้วกินเหยื่อไป เขาให้ชื่อว่า นั่นคือลีลาแสเสกเสียใจ ไม่ผิดกับเธอตรงไหน ในนาทีที่บอกลาฉัน ทำเป็นรำไห้พังหมอบเสียดายจะยังรังอยู่ แต่เราไม่ใช่เนื้อคู่ช้ำหน้าดูที่ลาเลิกกัน แท้จริงเธอจากด้วยใจไปมีรักใหม่สัมพันธ์ แล้วมาแกล้งทำโศกสัน อะไรฉันเสียจริง จริงเอ่ย น้ำตา น้ำตาจระเข้ ร้องไห้แต่ใจยิ้มเพ ต้องไปกับลีลาเธอ ได้ดีมีใหม่ จำเป็นเสียใจด้วยเหรอ ถ้าจระเข้มาเจอ มันคงเรียกเธอคุณอา ใจฉันดังโดนเขี้ยวรักจางเขี้ยวเอาจนปน เธอยังแสงน้ำตาหล่น ทั้งที่ตนนั้นเป็นฝ่ายรัก ช่างน่าหมั่นไส้ อยากเอาเธอไปจำหน่ายจริงนะ ส่งโรงผลิตสินค้า ทำกระเป๋าหนังจระเข้
เออกะซ้ำนี่ล่ะ
จ้ะ
เอาแม่นหยังคือจ้ะ
One, two, three.
บู๊ย อ่ะ แถมเพลงนี้ได้ไหม
ฝากพี่น้องครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 นะครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิดครับ 3 มื้อ 333 บาท บัญชีเดิม เงื่อนไขเดิม ทักมาที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับ สวัสดีครับ
ได้ไหม เอ้ย ส่ำแล้วส่ำนั้นแล้วจ้ะ
แต่ส่ำนั้น เดี๋ยวสิมาฟังฝรั่งหน่อยร้องนำเพื่อน คณะพี่รอคณะกรรมการนะครับ อ่ะ อาจารย์เขียนฝันไว้ข้างฝานะ
ฟังผ่านๆ
เพราะว่ามันเป็นเพลงเพื่อชีวิตของอุ๋งอิ๋งด้วย เพลงนี้แต่ก่อนสิมาฮอดมื้อนี้นะครับ อาจารย์หยุมอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ้า ผู้ใดสิมาบัดทีนี้ ฝรั่งน้อยมา
โอ้ย ว่าสิ
ฝรั่งน้อยหรือฝรั่งใหญ่ เอามาลองนี่นะมา
สองคนค่ะ
เออ เรื่องฮักแพงเอาวันนี้นะครับ เล่นถ่าซ้ำ พี่น้องเข้ามาสู่ภายใน เอาอุ๋งอิ๋งเรียกแขกให้หน่อยลูก
ฝากพี่น้อง
มาเด้อจ้า มา